ที่เก้า ครั้งที่เจ็ด ถ้าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิเราจะตกอบายทุคติวินิบาตนรก เกิดเป็นสัตว์ต่างๆ เกิดเป็นคนก็ยาก ครั้นเกิดเป็นคนแล้วต้องยากจน เป็นโรคต่างๆมากมาย ทุกนานานับประการ อธิบายสัมมาทิฏฐิว่ามีอะไรบ้างเจ้าค่ะ ตัวอย่างที่ยี่สิบ
สัมมาทิฏฐิเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ ถ้าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิซะแล้ว พระเจ้าบอกว่า ตกอบายทุคติวินิบาตนรก นะเกิดเป็นสัตว์ชนิดต่างๆเยอะแยะมากมาย ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกก็จะอายุสั้น ยากจนเข็ญใจ นะต้องได้รับทุกข์เยอะแยะ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีสัมมาทิฏฐิ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดของการขยายสัมมาทิฏฐิ นะ ถึงตัวอย่างที่สิบเก้าจบไปแล้วทีนี้จะขึ้นตัวอย่างที่ยี่สิบนะ จะต้องรู้โลกที่พระเจ้าหมายว่ามันคืออะไรนะ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปดข้อสามสิบสี่ อาศัย โลกสูตรนะพระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปดข้อสามสิบสี่หน้าเจ็ดสิบเจ็ดมหาจุฬานะ พระอานนท์ก็ถามพระเจ้าว่า ข้าแต่องค์เจริญ โลกโลกด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอจึงทรงตรัสว่าโลก สิ่งใดมีพระเจ้าบอกว่า สิ่งใดมีการแตกสลายเป็นธรรมดาเราเรียกว่าโลกอะไรแตกสลายเป็นธรรมดา ตาหูจมูกลิ้นกายนะใจ มีแตกสลายเป็นธรรมดาโลก เมื่อไปกระทบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส และธรรมารมณ์จิตไปสู่อารมณ์นะ เนี่ยก็ไม่ ก็ไม่เที่ยงก็สลายไป นะวิญญาณรู้วิญญาณก็ต้องสลายไป สามตัวนี้เป็นผัสสะ นะ ผัสสะมันก็ไม่เที่ยงมันก็สลายไป นะ มันเกิดจากเหตุปัจจัย มันเลยสุขทุกข์ ไอ้สุขทุกข์เนี่ยนะมันเกิดจากความสมใจไม่สมใจของทวารนอกทวารใน นะซึ่งมันก็จะสลายไป เป็นธรรมดาถ้าเราถูกทางนะถ้าเราไม่ยึด นี่เรียกว่าโลก หรืออย่างเรียกโลกสมุทัยไง พระไตรปิฎกที่สิบหกข้อสี่สิบสี่หน้าเก้าสิบ พระเจ้าบัญญัติว่าการเกิด การเกิด พระเจ้าอธิบายขยายว่าความเกิดของโลกและความดับแห่งโลก ก็ในเดียวกัน ความเกิดแห่งโลกเป็นอย่างไรพระเจ้าตรัสนะถ้าตรัสกับภิกษุที่กรุงสาวัตถี นะ เขาบอกว่าพอตาและรูปและจักษุวิญญาณเกิดขึ้นนะตากระทบรูปเกิดวิญญาณรู้ทางตา สามตัวเนี่ยประจวบกันเขาเรียกว่าผัสสะ พอมีผัสสะก็ก่อให้เกิดเวทนาจึงเกิดขึ้น เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงเกิดเพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมีภพเป็นปัจจัย ชาติจึงมีพอชาติก็ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสจึงมีความเกิดแห่งโลกเป็นอย่างนี้ อาตมาอธิบาย ความดับของโลกต่อแล้วกันความดับของโลก นะ เนี่ย ความดับของโลกเพราะอาศัยจักษุและรูป เกิดจักษุวิญญาณความประจวบแห่งสามประการนี้เรียกว่าผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิดเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงเกิด เพราะตัณหานั้นเราดับตัณหาด้วยวิราคะ ดับมันไม่ให้มีตัณหา นะ คือความที่อยากดับเมื่อไม่มีตัณหาอุปทานก็ดับ อุปทานดับภพก็ดับภพดับ ชาติก็ดับ ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปยาสก็ดับ นี่ความดับแห่งโลกเป็นอย่างนี้ นะพุทธเจ้าตรัสไปนะก็ไปดูเลยพระไตรปิฎกที่สิบหกข้อสิบสี่หน้าเก้าสิบ นะ เอาก็อาตมาก็ขยายตรงนี้อีกครั้งเอาตัวอย่างนี้ตัวอย่างที่ที่ยี่สิบเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน คือนึกถึงความจริงพระเจ้าบอกว่าถ้าปฏิบัติถ้าปฏิบัติเราปฏิบัติทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นสัมผัสเนี่ยทวารนอกทวารในเนี่ย ไปกระทบกัน และไม่สามารถ เป็นผัสสะและไม่สามารถ พ้นจากเวทนาได้ พ้นจาก ตัณหาได้ เนี่ยนะ ก็จะพ้นทุกข์ไม่ได้การปฏิบัติเธอยังไม่จบ เพราะฉะนั้น โลกก็ตามเขาเรียกโลกสมุทัยไง โลกสมุทัย เพราะฉะนั้นนึกถึงความจริง ต้องเธอต้องพิจารณาอยู่เรื่อยพระเจ้าวิมุตติเสวยวิมุตติรสตามปฏิจจสมุปบาทนะตามเนี้ย เธอพิจารณาไปเรื่อยทุกวันทุกคืนบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆ ซ้ำๆซ้ำๆเกิดทุกข์เกิดอะไรก็พิจารณาความจริง ความจริงเรามีกายไง พอเรามีกายอ่ะกายมันประกอบด้วยตาหูจมูกลิ้นกายมันเป็นเรื่องธรรมดาและใจเป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนก็รู้ แต่เมื่อไปเหตุปัจจัยไปพบรูป รสกลิ่นเสียงสัมผัส รูปนอกอ่ะ เห็นไหม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเข้า ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบ สิ่งปัจจัยข้างนอก มันก็เกิดวิญญาณรู้ทางตา วิญญาณรู้ทางตา ตอนนี้ทางตารู้เนี่ยไอ้ตาเนี่ยมันมัน มันเป็นมันเป็นรู้ไงมันรู้ไอ้นี่เพราะอะไร เพราะรู้เพราะว่า เราก็ไป เกิดเวทนาเกิดชอบไม่ชอบเพราะอะไรถึงชอบไม่ชอบเพราะเรามีอวิชชาร่วมด้วยไง อวิชชาคืออะไรไม่รู้ทุกข์ เราไม่รู้เลยว่าเราทุกข์หรือเปล่าไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์มันเกิดทุกข์นี่เพราะอะไร วิธีดับทุกข์เราก็ไม่รู้ดับมันก็ไม่ได้ เราก็ เราก็ไม่รู้จักอดีตอดีตก็คืออดีตเราจะติดเรายึดผูกพันอะไรเราก็ไม่รู้ อนาคตเราก็ไม่รู้ ว่าเราจะติดอะไรต่อไปหรือไม่ มันก็ติดไปเรื่อยไปเรื่อยแหละ ไม่รู้จะติดอะไรแล้วแต่ว่าเหตุปัจจัยจะพาให้เราไปติด นึกถึงดูดูแล้วกัน เปิด นี่ก็ได้ YouTube TikTok เนี่ย เราจะเห็นอะไรที่โอ้ย น่ารู้น่าสนใจไอ้นี่ชอบอ่ะไอ้นี่ชอบแล้วกดหัวใจแปะ ไม่ชอบแล้วก็เลื่อน มีอยู่แค่นี้แหละ แล้วไงอ่ะ มัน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 ว่างอ่ะมันก็ต้องเอาไอ้นี่มาดูเปิดไปเรื่อยอะไรชอบใจกดหัวใจเปาะไม่ชอบก็เลื่อน ก็มีอยู่แค่นี้วันทั้งวัน เป็นสังคมก้มหน้าแต่นี่เรามานึกถึงความจริง นะ อ่าและเราก็ไม่รู้ทั้งอดีตและอนาคตอดีตและอนาคตคืออะไรอดีตเนี่ยนะเราจะเลิกลดละอะไรได้แล้วเราจะไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันอะไร อนาคตเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเลิกมันได้เมื่อไหร่ นี่ก็เป็นอวิชชาเพราะงั้นถ้าเรามีวิชาเราจะรู้อดีต ปัจจุบันอนาคต รู้ยังไงอดีตเราไม่ติดแล้วอะไรอะไรไม่ติด ห้าปีสิบปีเราก็ไม่ติด เอาเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็แล้วแต่ เราก็มีวิชาว่าเราไม่ติดเหล้าแล้ว อ่าใช่ไหม เนี่ยเรารู้จักอดีต ห้าปีสิบปีชัวร์ ผ่านมาโอ้โหเป็นสิบสิบปีแล้วนี่เราไม่ทุกข์เพราะบุหรี่เพราะเหล้าแล้วอ่ะ เพราะยาบ้าแล้วอ่ะ อนาคต เอามันตั้งสิบปียี่สิบปีอนาคตเดี๋ยวนี้ฉันก็ไม่ ฉันก็รู้จักอนาคตอนาคตไม่เคยเกิด แต่ปัจจุบันมันมันมีอยู่ตลอดเวลา เรามองอดีตมองปัจจุบันเราไม่ติดนี่แล้วเธอจะไปติดอีกเหรอ เธอเลิกตั้งยี่สิบปีแล้วเนี่ย เธอไม่ทุกข์กับมันตั้งยี่สิบปีไม่แตะไม่ต้องมาแล้วเธอจะว่า อนาคตเธอจะไปติดเหรอ ถ้าอนาคตเธอไปติดเธอ ที่เธอไปติดมันก็กลายเป็นอดีตอีก นี่เธอยังไม่มีวิชายังไม่ยังไม่พ้นอวิชชา แล้วก็ไม่รู้ในปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทก็นี่แหละ เพราะอวิชชาไม่รู้เธอก็สังขารไปสังขารทางกายวาจาไป ไปก่อให้เราไปติดไปยึดไปผูกพันโดยใช้กายมั่งวาจามั่งใจไปยึด ขนาดใจอย่างเดียวก็เป็นกรรม พระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดในครอบครัวของ ของชาวประมง ชาวประมงหาปลาได้ธรรมดา ลูกชาวประมงก็ต้องยินดีท่านเกิดยินดี ที่ชาวประมงหาปลาได้เยอะ แค่นั้นนะทำท่านให้ต้องปวดหัว ขณะที่พญาติทะเลาะแย่งน้ำกันนะ เห็นไหมแล้วเราเองล่ะ เรายินดีอะไรไปเท่าไหร่แล้ว <laughs> เพราะงั้น กรรมเนี่ย นอกจากกรรมทางกายกรรมวาจาและกรรมทางใจก็ยังมีผล แต่ก็ไม่มากเท่ากรรมทางกายและวาจา ถ้าออกมาทางกายและวาจานี่เรียกว่าผิดศีล ถ้าทางใจเนี่ยผิดทางใจเนี่ยมันยังด่างยังพ้อยอยู่ ในเวลาเวลาเธอจะเลิกลดละอะไรมันยังมีใจอยู่นะยังอยากกินอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยมันด่างมันพ้อยอ่ะมันยังไม่เป็นไทยไง เป็นไทยทั้งกายวาจาใจไม่มี เนี่ยถือศีลเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้นี่ของความจริง พอเราถ้าเรามีวิชาเราก็จะสังขารไปทาง ไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันไง ไม่ทำให้เราทุกข์ ถูกไหม พอเกิดสังขารขึ้นวิญญาณรู้แล้วมันรู้เพราะเราเราคิดอะไรมากๆมากๆนะวิญญาณมันก็จะรู้ตรงนั้นเป็นธาตุรู้พอธาตุรู้มันก็ไปไปไปตีนามนามคือตัวไปรู้ไง นามไปรู้ไปรู้อะไรไปรู้รูป ก็เกิดนามรูปรูปคือสิ่งที่ถูกรู้ รูปนี่บอกแล้วมันมีรูปนอก ดินน้ำลมไฟคนสัตว์สิ่งของ เราเกิดไปชอบไม่ชอบจากไอเนี้ยคนสัตว์สิ่งของตัวตนบุคคลเราเขาเสร็จแล้วมามันก็ เรายังไม่รู้อาการเรายังไม่มีรู้รู้อาการทางจิต แต่ถ้าเรารู้อาการทางจิตคือจิตเจตสิก โอ้โหเราชอบเว้ยมันเกี่ยวเนื่องก็โอ้ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันสวย ไอ้ไอ้เหล้านี่มันน่ากินมันอย่างนี้นะอาการจิตเราเป็นยังไงมีมากมีน้อยไหม ถ้าอาการจิตของเรามีมาก เราก็ติดยึดผูกพันมากเราก็จะทุกข์มาก เนี่ย ถ้าเรารู้มันแล้วเราดับมันได้เราจะเห็นรูป รูปที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันน่ะ มันไม่เที่ยง เลิกมาได้เนี่ย มันเป็นทุกข์ในวนเวียนอยู่มันน่ะอ๋อมันไม่มีตัวตน มันไม่มีตัวตนไอ้ไอ้สิ่งที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันเพราะเรามีศีลไง เรามีแม่คอยบอก มีบุคคลแม่คอยตักเตือนคอยแนะนำคอยกำลาบ พระพุทธเจ้าให้คบคนประเภทนี้ไง จะเจริญแต่ฝ่ายเดียว ทีนี้ พอเรารู้รูปนามรูปมันก็พาไปไหนอ่ะพาสลายตนะสลายตนะคือเชื่อมต่อไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะทีนี้เกิดสะพาน พอสลายตนะพอพอตาเห็นรูปจบ จบหน้าที่ของสลายตนะแค่นั้นนี่มันมีแค่นั้น ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของของผัสสะแหละ เนี่ยตากระทบรูป นามไปรู้รู้แล้วเป็นยังไงเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย มันคนหรือมันสัตว์ นะ มัน มันสวยหรือมันไม่สวย มัน มันน่าได้หรือไม่น่าได้ นะมันจะมีความรู้สึก มีผัสสะแล้วมันจะรู้สึกได้คิดได้จำได้ ว่ามันดีไม่ดีมันเป็นของเออมันน่าชอบ ก็เป็นเวทนา ชอบไม่ชอบก็เกิดเวทนา พอเกิดเวทนาเสร็จ ถ้าเรามองไปที่ที่ไอ้เวทนาชอบไม่ชอบมันเกิดเพราะอะไร เพราะตัณหา เพราะเราอยากได้เห็นมันสวยเห็นมันดีใช่ไหมเล่า ผู้หญิงมันสวยมันดีโอ้มันสวยมันสูงยาวเขาดีขาวอะไรอะ ขาวอะไร อะไรไม่รู้ <laughs> ขาวหมวยอะไรนี่แหละ <laughs> นะ หน้าอึมอะไรไม่รู้อะ <laughs> นะจำไม่ได้เขาพูดพูดกันนะมันก็พยายามอยากจะพูดตามมันนะ ซะเอออยากจะพูดตามเขาแต่ก็พูดได้แค่นี้ <laughs> นะ ขาวหมวยสวยอึม อะไรเนี่ย <laughs> แบบพยายามเค้นออกมานะ มันมันต้องทำนองเนี้ยนะ ก็อยากจะทำไงแล้วไม่มีเงินจีบปล้ำข่มขืนแม่งเลย เนี่ยเห็นไหม ทุกนานาประการก็เกิดแก่เราเพราะเรามีอวิชชาไปร่วมด้วยไง มันทำให้เรามีตัณหาทะยานอยาก พอมีตัณหาเสร็จเราเก็บสะสมไปอุปทานเฮ้ย ครั้งนั้นโอ้โห อะไร สาวสวยอวยอึมอึเราเคยทำแล้วมันได้อ่ะ ทีนี้คนใหม่มาเอาอีก ทำอีก เก็บสะสมเป็นอุปทานโอ้มันได้อารมณ์แซ่บ อารมณ์เพราะได้เสพสม สมใจอารมณ์สุขอะไรมันเสพก็เก็บไปไปอุปทานเราไว้ฝังไว้ในใจ พอมันเจอปุ๊บมันมีตัณหาขึ้นทันที แต่ปกติมันอยู่ข้างในนะ เพราะยังไม่มีเหตุปัจจัย พอเหตุปัจจัยปุ๊บตากระทบรูปวิญญาณเปิดปุ๊บมีเวทนาปุ๊บอยากปั๊บนี่เป็นอย่างเงี้ยตัณหาเกิดปัจจุบัน ถ้าอุปทานเนี่ยมันเก็บสะสมไว้ตามที่ ประสบการณ์ที่เรามีมา มันก็เป็นภพ ภพคืออะไร ภพคือที่อยู่ที่เป็นที่มีที่พอใจที่เราเก็บไว้ภพของฉัน ภพของฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวเผ็ด ภพของฉันชอบกิน ก๋วยเตี๋ยว อะไรอ่ะ มันจืด เค็มอะไรก็ว่าไป แล้วแต่ความต้องการของเราเป็นภพของใครของมัน บางคนไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไม่เอาก๋วยเตี๋ยวลุยถ้วย ก็ก็ชอบอย่างอื่นไป นะ นี่คือเป็นภพพอภพเสร็จแล้วมันก็เป็นชาติคือเกิด เกิดเพราะอะไรเพราะใจเราปรารถนาจะไปอย่างนั้น มันก็ขับเคลื่อนทำให้มีกายวาจาใจมีรูปรส มีรูปเรื่องถึงสัมผัส มีดินน้ำลมไฟขึ้นมาก็พาไปเพื่อให้ไปเสพตามที่เราต้องการ ชาติ พอเสพแล้วมันก็ชรามันก็เสื่อม แล้วมันก็หักคายหายไปมรณะ นะ มันก็ทำให้เราอยากอยู่นั่นน่ะเราก็โศกพอไม่ได้ก็โศก ปริเทวะแล้วไม่ได้โอ้ฉันอยากได้อีกอยากอยากกินอีก กินอีกถ้วยได้ไหมแม่ แม่ไม่มีเงินแล้วลูกอีก อีกลูกแม่ไม่ได้ทำไงดีปริเทวะอยากกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่ม นะปริเทวะแล้วไม่รู้จักแล้วมันไม่สมใจไง มันก็ติดไว้ มันก็ทุกข์ไม่ได้มันก็ทุกข์โทมนัสก็น้อยใจเสียใจอุปยาสอึดอัดกัดเคืองมันไม่ได้อย่างใจ เนี่ยพลัดพรากจากที่รักก็เป็นทุกข์ไม่ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ นี่คือความดับโดยการที่เราตัดไม่ให้มีตัณหาซะ ความดับของโลกก็เป็นอย่างนี้นะ คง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 จะพอเข้าใจเธอต้องให้สำคัญแล้วพิจารณาบ่อยๆเถอะอาตมาอธิบายหลายครั้งแล้ว นะเอาดูสูตรอื่นเขาว่ายังไง อ่าโลหิตัส นะ อาตมาก็จะยกตัวอย่างพระไตรปิฎกที่พระเจ้าตรัสไว้เล่มอื่นๆต่อที่เกี่ยวกับโลกเนี่ย นะทีนี้เราเข้าใจแล้วนะ ไม่รู้อาตมาที่อธิบายเร็วเพราะว่าอธิบายเคยเคยอธิบายมาแล้วอ่ะ เป็นอธิบายซ้ำให้เธอได้ คือให้ความสำคัญน่ะนะ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปดข้อแปดสิบห้าหน้าเจ็ดสิบเก้าสุญญตะโลกสูตร พระนนท์ก็ถามพระเจ้าข้าแต่พระเจริญที่พระองค์ตรัสว่าโลกว่างโลกว่างมันเป็นยังไงพระเจ้าข้า พระเจ้าบอกว่า ว่างจากอัตตา คือว่างจากสิ่งเราไปติดน่ะ รู้และความที่ไม่เที่ยงเป็นยังไงสิ่งใดสิ่งใดไม่เที่ยงแตกสลายเป็นธรรมดาเรียกว่าโลกแต่เราไปติดมันไง เห็นว่ามันเที่ยง เนี่ย มันก็เลยไม่ว่างจากอัตตาตัวตน หรือสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตานี้เรียกว่าโลก ถ้าเราไม่มีเราก็ว่างจากโลกว่างโลก โลกสมุทัยมันว่าง ไม่มีที่เราไปติดไปยึดไปผูกพัน ก็แล้วอะไรชื่อว่าอัตตาหรือสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตา อะไรอะที่ว่า อัตตา สิ่งชื่อว่า อัตตาหรือสิ่งเนื่องอัตตา เพราะจักษุ จากอัตตาหรือจากสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตารูป คือไม่ยึดไม่ติดไม่ผูกพันกับมันไงตากระทบรูปเกิดจากสุวิญญาณ แล้วเป็นไงสามตัวภาษะเราไม่ติดไม่ยึด ไม่ผูกพันไม่ชอบหรือไม่ชอบ เพราะทวารนอกทวารในกระทบเจอภาษะ เราก็ว่าง <laughs> ธรรมดา นะ นึกถึงอาตมายกตัวอย่างแล้ว สมมุติเขาเอาต้นไม้เขาอะไปเผา ไม้เขาก็ที่ของเขาเขาตัดต้นไม้แล้วเขาเผาเราก็เฉยๆ แต่เขาเอาต้นตัดต้นไม้ของเราเรานอนหลับเขาตัดโคมโคม แล้วก็ลากไม้ไป เราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้ไม้ <laughs> ไม้ฉันนะอย่างเงี้ยนะ เนี่ย มันก็ไม่ว่างเพราะอะไรเพราะเรามีตัวตนของเราไงเพราะมันทำของเรา แหมถ้าจะทำเฉยๆก็มันก็อยู่ลำบากนะ นั่นคือพระเจ้าถึงไม่ให้มีไง ถ้าสูงสุดไม่ต้องมีอะไรพระเจ้า สมบัติราชวังอะไรไม่มี ไม่มีทรัพย์สินถ้ามียิ่งมียิ่งทุกข์ มีอะไรมากก็ทุกข์มากแหละไม่มีเลยหมดเรื่อง นะ เนี่ย ว่างจากสิ่งที่เราไปติดไปยึดทวารนอกทวารในไปกระทบกันเกิด เกิดเกิดจักษุธาตุรู้ เราก็ว่างไม่ต้องไปสังขารมันเอาปฏิจจสมุปบาทมาแล้ว ไม่ต้องสังขารมัน เพื่อให้เกิด ผ่านไปยังตาหูจมูกลิ้นกายแล้วเกิดชอบไม่ชอบมันก็ว่างตันมันก็ไม่มีตัณหา เสวยอารมณ์เราก็ไม่ต้องไปสุขไปทุกข์กับมัน นะ เนี่ย โลกว่างจากอัตตาอย่างนี้ เล่มสิบหกข้อสี่สิบสี่หน้าเก้าสิบโลกสูตร พระพุทธเจ้าสอนภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงความเกิดและความดับแห่งโลก ความเกิดแห่งโลกอย่างไรเพราะอาศัยเหมือนเดิมเหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกันนะเพราะอาศัยนี่แหละตากระทบรูปเนี่ยในเดียวกัน โลกสมุทัย ก็เหมือนกันในเดียวกันเล่มสิบแปดข้อหนึ่งร้อยเจ็ดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โลก โลหิตสูตรนั่นนี่โลหิตสูตร โลหิตัตเนี่ย โลหิตัตเล่มเล่มสิบห้าข้อหนึ่งร้อยเจ็ด หน้าหนึ่งร้อยสิบแปดโลหิตัต โลหิตัตนี่เขาเขาเป็นคนเก่ง เขาบอกเขาถามพระเจ้าข้าแต่พระเจริญ การถึงที่สุดของโลกเนี่ย มันทำยังไง ผมเองเนี่ยผมเหาะผมไปได้โอ้โหไกลมากนะ มันไกลไปเท่าไหร่ก็ไม่เห็นถึงที่สุดของโลกสักทีนึง ว่างั้นนะ พระพุทธเจ้าท่านตอบว่า โดยธาตุ โลกตามธรรมวินัยของเราเนี่ยไม่ได้ไปถึงที่สุดด้วยการไป เพราะเธอจะไปห้าปีร้อยปีเธอก็จะตายซะก่อนไม่ถึงหรอก จะถึงที่ไหน กายเราเนี่ย กาย ยาววาหนาคืบกว้างศอกพร้อมสัญญาและใจ จากทวารนอกทวารในนี่แหละ อยู่ตรงนี้ ถึงที่สุดของโลกอยู่ตรงนี้ เธอพ้นจากโลก โลกสมุทัยที่ทำให้เราทุกข์ไปติดไปยึดผูกพันแล้วอยู่ตรงนี้ ถ้าเธอพ้นได้มันก็จบถ้าเธอถึงที่สุดของโลกแล้ว เข้าใจเนี่ยเนี่ยจะเห็นว่าในเดียวกันเลย เล่มยี่สิบห้าข้อเก้าร้อยสี่สิบสี่หน้าเจ็ดร้อยยี่สิบหก นะทันตสูตร โลกทั้งหมดไม่มีแก่นสารถ้าต้องการพบก็มองไม่เห็น ฐานะอะไรๆที่จะไม่ถูกครอบงำ เข้าใจไหมเนี่ยชัดไหม เล่มนี้พูดอย่างชัดเจนเลย ถ้าเรามีภพ คือที่อยู่ที่เป็นที่มีที่ของเราแล้วเนี่ยนะ เราจะไม่รู้เลยว่าเราถูกครอบงำด้วยอะไรเพราะใจเราไปชอบไง สมมุติเธอชอบ เธอชอบคนคนหนึ่งเธอศรัทธาคนคนหนึ่งเนี่ยเธอจะถูกคนนั้นครอบงำเธอ พระเจ้าจึงไม่ให้เชื่อไง กาลามาสูตรสิบ เพราะเป็นอาจารย์เพราะคนนี้หล่อเพราะคนนี้น่าเชื่อถือ แต่ให้ฟังแล้วเธอทำดูซิเธอพ้นทุกข์ตัดวัฏสงสารได้ไหม ละอกุศลได้ไหมเธอละได้เธอถึงค่อยเชื่อฟัง ใช่ไหม แต่นี่เธอถูกครอบงำด้วยการที่เธอมีศรัทธาเพราะเห็นก็อะไรๆก็แล้วแต่อย่างข่าวลือข่าวอะไรเนี่ย เนี่ยเธอถูกครอบงำ เพราะเธอเป็นมีภพของเธอ เพราะที่เธอชอบตามที่เธอเห็น นะ จึงไม่สามารถมองเห็นอะไรๆที่เธอถูกครอบงำ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะเอาเธอว่าจริงไหม ฟังศาสนาคำสอนเราต้องเอาความจริงเข้ามาจับแล้วพิจารณาดูมันจริงไหม พุทธเจ้าก็อ้างเหตุอ้างผล อ้างตัวตนบุคคลเราเขา นิทานโบราณคดีเพื่อเข้าหาปรมัตถ์ของพระองค์ ปรมัตถ์คือจิต จิตใจเราเนี่ยรู้เนี่ยเจตสิกคืออาการของจิต เลิกอาการของจิตที่ไปติดไปยึดไปผูกพันกันเราก็เห็นรูป จะรู้ได้ด้วย ทิพยตาทิพย์กับตาปัญญา นะ นี่ก็คือ ก็จะพ้นวัฏสงสารได้ ถ้าเรามีภพเราจะถูกครอบงำโดยเราไม่รู้ตัวเลย แล้วเธอก็เชื่อด้วย แล้วแค้นแล้วโมโหคนที่เขา ไม่ถูกครอบงำอย่างเธอ เขาก็พยายามบอกเขาปรารถนาดีเพราะงั้น พุทธเจ้าต้องให้คบสัตบุรุษไง เธอต้องรู้สัตบุรุษเป็นยังไงซะก่อน แล้วเธอก็เชื่อสัตบุรุษ นะ เนี่ย พระเจ้าตรัสไว้เยอะแยะมากมายนะ โลกนี่เป็นโลกสมุทัย เล่มสามพระไตรปิฎกเล่มสามสิบข้อร้อยสี่หน้าสามร้อยห้าสิบห้า พระพุทธพระพุทธเจ้าทรงล่วง ทรงล่วงภพได้ทั้งหมด ท่านไม่มีภพเลยเลย นะคือผ่านหมดคือไม่ไปติดไม่ไปยึดไม่ผูกพันอะไรเลยเอาดูโลกมีกี่โลกอันนี้ก็รู้ไว้ก็ไม่เป็นไรนะ โลกหนึ่ง คือภวะโลก ภวะโลกภวะคือภายใน โลกหนึ่งคืออะไรอันนี้จะไปไปเร็วนะโลกหนึ่งก็คือ เอ่อ ภวะโลกโลกของภพคือกามภพรูปภพอรูปภพ นะ ข้อที่สองคือภวะโลกคือสมบัติ กับวิบัติ นะ โลกสามก็คือเวทนาสาม สุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ โลกสี่อาหารสี่ อาหารสี่กวลิงกลาหารโอ้ยังไม่ได้อธิบายเลยนะ โลกห้าก็คืออุปทานขันธ์ห้าโลกหกคืออายตนะหก โลกเจ็ดคือวิญญาณสีติเจ็ด จิตวิญญาณที่เป็นสถิตโลกแปดคือโลกธรรมแปด โลกเก้าคือสัตวาสเก้า สัตวาสเก้าความเป็นสัตว์นะนะโลกสิบคืออายตนะทวารนอกทวารในสิบ นะ โลกของอบายภูมิสี่นะโลกของภพสิบเอ็ด คืออบายภูมิสี่มนุษย์แล้วก็สวรรค์หกชั้น โลกสิบสองคืออายตนะสิบสองอนอกอใน โลกสิบแปด คือมโนภพอวิจารสิบแปด โลกก็คืออบายโลกมนุษย์โลกเทวโลกขันธโลก ธาตุโลกโลกอายตนะของโลกก็มีอยู่แค่นี้แหละ สรุปความได้ว่า มันเป็นเจตสิก มันเป็นอาการของจิตเราในสภาวะต่างๆนะภาษาบาลีเขาว่าไปไม่ว่าอุปทานขันธ์ห้าเวทนาโลกธรรมแปด สัตวาสเก้าความเป็นสัตว์เราต้องพ้นสัตว์เก้าชนิดเนี่ย ก็เดี๋ยวขยายโอกาสต่อไป นะ และอายตนะของโลกเนี่ยนี่คือโลกพูดได้ง่ายเอาละวันนี้ก็ จบเรื่องสัมมาทิฏฐิข้อที่ยี่สิบ นะอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้ามีปัญหาก็ถามได้นะคะ จะมีการตอบปัญหาที่ช่องที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะเป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ